สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กับช่องจูนชาแนลนะคะ อยู่ร้านดอกไม้นะคะ วันนี้ดอกไม้เข้าอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะ ดอกไม้เข้าอีกแล้วค่ะเลิศๆๆๆนะคะ วันนี้จะได้ทำงานนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้กันเลยนะคะ รถมาส่งแล้วนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน พาพี่น้องขึ้นไปชมบนรถก่อน สวยขนาดไหนนะคะ หน้าบ้านนะคะ
Ah, you come help.
เนอะอันนี้เป็นกระถางทำ
Finish. Aha.
เพื่อนนะคะ
Ja, ja.
กำลังยกของอยู่ค่ะ
Dat was een Paul.
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน
That's all. A lot of work, eh? A lot of work.
Work hard นะคะ
Good, hè?
อืม เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน Can I Can I take photo?
Hè?
โอเค
Paul moet lachen, hè? Hè? Maar je mag slagen.
<laughs> อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะ แต่ละสี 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 สดชื่นมากเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นเครื่องตกแต่งนะคะ ดอกไม้สดๆเลยนะทุกคน ดูเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รถขั้นหน่อยๆนึงหญ้าก็ขายได้นะคะพี่น้องหญ้าก็ขายได้
Hey!
เฮ้
Personeel!
นะนะคะ ดูคุณแฟนกำลังทำอยู่
Maar in de winkel.
อืม กุหลาบมีเยอะเลย Darling, what name this one?
Eucalyptus.
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูกุหลาบดอกใหญ่ๆนะคะ กุหลาบสีขาว สีแดง สีเหลืองนะคะ And this one, what name?
Lelies.
Lily นะคะ เลี้ยว
Gips.
อืมนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเล็กนะคะ ทุกคนสีส้ม ส้มอมเหลืองนะคะ อันนี้ชมพูอมเขียวนะคะ พี่น้องคะกุหลาบหมดนะคะ
Beautiful bouquet, sir.
ยา
Look here.
Darling, what name?
Gerbera.
Grace Bra.
Gerbera.
Grace <laughs> เมืองนี้เหรอพี่น้อง ทานตะวันหน่อย อันนี้เหลืองอ่อน อันนี้เหลืองเข้มนะคะ อันนี้กุหลาบเหมือนกันนะคะ อ่า สีชมพูนะคะ เลิศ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 นะคะ นี่ เบิง รถเข้าเจ้าขั้น กับว่าหน่อยว่าใหญ่นะคะ สุดยอด มันมันอยู่กับดอกไม้แล้วมันมีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ อืม งานหนักข่อยอีกแล้ว นะฮะ สวยจริงๆ แล้วเราก็จะไปทำงานกระทะไทยเบิงสมีนะคะพี่น้องค่ะ โอเคจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เขาก็จะเฮ็ดงานกันนะคะ พี่น้องค่ะ ทำงานกันดอกไม้เข้านะคะ วันนี้วัน นะคะ ทำงานค่ะ
You have the empty box. You see, have short one and long one.
อย่า
The short one separate, this one separate.
โอเค
These two.
โอเคบอส มันจะมีดอกสั้นกับดอกยาวนะคะพี่น้องค่ะ ดอกสั้นกับดอกยาวตอนนี้เป็นสีชมพูนะคะ
Allez, pas op.
This โอเค thank you มากค่ะพี่น้องค่ะ เห็นดอกไม้และสดชื่นนะคะ ข้อสีเดมะ คลิใบออก นะคะ สวยมาก นะคะ แบ่งดอกสั้นกับดอกยาวออกนะครับพี่น้องค่ะ เป็นอย่างก็ต้องถือมีดไว้ตลอดเป็นบอมีดหน่อย เพราะว่าเวลามีหนามนะคะ ตัวไหนที่มีหนามเราก็ต้องเอาออกนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เอาออกเตรียมรอจัดนะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นดอกยาวนะคะ ดอกยาวได้พี่น้อง
Give me this box there.
นะ โอเค อันนี้หนึ่งสีผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราดูรอดูสีที่สองนะคะดอกกุหลาบที่นี่สวยงามมากนะจ๊ะ
มาค่ะพี่น้องคะสีที่สองนะคะ ตัวนี้มีหนามนิดหน่อยนะคะ สีที่สองดอกใหญ่นะคะพี่น้องคะดอกใหญ่มากเลยนะคะ ดอกใหญ่แล้วเราจะมาแยกนะคะเขาจะมาแยกออกดอกสั้นกับดอกยาวนะคะ พี่น้องคะ แยกออกเป็นดอกสั้นกับดอกยาวนะคะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งไปทีละสีทีละสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มอมแดงนะคะ สีส้มอมแดงคือไฟนะมันสีบ่บ่เห็นสีแดงนะคะ สีส้มอมแดงเนาะ สีส้มอมแดงนะคะ จะมีดอกสั้นและก็ดอกยาว ผสมกันมานะคะพี่น้องค่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนกันพี่น้องเพราะว่าเสือขาว นะ ทีนี้ พอเอาเฮ็ดจังสีแล้วแล้วนะคะเขาเอาใบ เอาอย่างออกแล้วแล้วก็จะส่งต่อให้คุณแฟน ส่งต่อให้คุณแฟนไปตัด รอบขานะคะ ตัดตัวนี้ออกแล้วไปแช่น้ำนะคะ แล้วไปแช่น้ำเนาะ อันนี้เป็นดอกสั้นนะขนาดดอกสั้นเนี่ยนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เห็นแล้วมีแห้งอะนะพี่น้องค่ะ นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าต้องเข้าเยอะเพราะว่าเป็นวันแม่นะคะ ที่นี่นะคะ Mama Day what day ที่รัก Mama Day what day อ่า วันที่สิบห้านะคะ ตรงกับวันที่แม่จูนเสียเลยนะคะพี่น้องคะ เบิ่ง ดอกใหญ่ ไม่ต้องพูดเยอะ เขาก็จะแยกดอกสั้นดอกยาวออกค่ะพี่น้องคะ อาทิตย์ไหนจะเข้าลาย ตัวใดมันเปราะบาง พยายามจับค่อยๆนะคะ จับเบาๆนะคะ เพราะว่าตรงหัวมันนี่มันสิกรอบ ตรงหัวนี้มันจะกรอบนะคะพี่น้องค่ะ เห็นแล้วสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเขาคือบดอกใหญ่ซี่เนาะ จะว่าบ่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกยาวนะคะ ดอกสั้นก็ดูไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะคะ น้องค่ะ คุณแฟนก็อยู่ในร้าน เดี๋ยวพอจูนทำตัวนี้เสร็จจูนก็จะส่งต่อ ให้คุณสามีไปตัด ตัวนี้ออก ตัดเฉียงเฉียงนะคะ พี่น้องตัดเฉียงนะคะ ความรู้อีกอย่างที่มีแฟน เพิ่นบอกมาตลอดนะคะ ก็ไปแช่น้ำนะคะ เนี่ยเห็นไหมตัดเฉียงเฉียงนะคะ โอเคนะคะพี่น้องดอกต่อไป สีต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสวยมากสีนี้สีที่จูนชอบมากนะคะ
มาค่ะ ดอกต่อไปคือดอกตัวนี้ ดอกที่จุนชอบมากนะคะ คือสีนี้นะคะ พี่น้อง สีที่สามนะคะ พี่น้อง ปิดไฟให้ดูก่อน สีที่สามนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลือง เหลืองข้างนอกจะเป็นออกเขียวนะคะ แต่ข้างในจะเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ พี่น้องคะ อืมก็จะมีสั้นยาวเหมือนกันนะคะพี่น้อง ดู นี่คือกุหลาบนะคะ จะกรอบมากนะคะ ดังแต๊ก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 เลยอ่าเป็นสีที่ชอบมากที่สุดนะคะ คือดอกสีนี้นะคะ สีเหลือง เหลืองอมเขียวอ่อนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสาเหตุที่บ่ได้ไปใส่นะคะบ่ได้ไปใส่ที่พี่น้องว่าคือบ่เห็นไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยนะคะ ก็คือมีธุรกิจของตัวเองที่พี่น้องติดตามเข้ามานะคะ มีธุรกิจของตัวเองนะคะ คุณแฟนมีร้านดอกไม้นะคะ พี่น้องคะเออถ้าเฮาบ่ซอยเพิ่นไผสิซอยเพิ่นนะคะ พี่น้องเฮ็ดงานอยู่นี่มาโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาวไทยในต่างแดน ถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่มีมาดามจุนในมือนี้คือกันนะคะ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องจัดของจัดอะไรอีกนะคะ แล้วก็ส่งดอกไม้ต่อให้คุณแฟนตัดขานะคะ แล้วก็แช่น้ำนะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถึงสิมีคนเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายจูนกับสิลงคือเก่านะคะ เพราะว่าคนดีก็คนรักเราก็มีคนชังเราก็มีฝากไว้ให้คิดนะคะ พี่น้องคะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ